กิจกรรมวันหยุดของเฮามื้อนี้จะพาเด็กๆ เฮ็ดข้าวหลาม เฮ็ดบั้งข้าวหลาม แล้วก็เผากินหอมๆ พี่น้อง ข้าวหลามใส่กะทิ ใส่ถั่วลิสง แล้วก็ใส่น้ำใบเตยหอมๆ เว้ามาแล้วเป็นตาแซ่บเนาะ ก่อนอื่นก้อนแก้วจะล้างข้าวก่อนจ้า นี่ค่ะ อีแม่มาให้ไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นข้าวใหม่เด้อ ข้าวใหม่ปีนี้ล่ะ เพิ่งเกี่ยวแล้วเสร็จๆ ใหม่ๆ เอามาเผาข้าวหลามคือสิเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ อันนี้พ่อกำลังเลื่อยไม้ไผ่นะคะ อันนี้เป็นไม้ไผ่อ่อน ลำอ่อน มันจะมีเยื่ออยู่ข้างในหลายๆ เวลาเฮาเผาข้าวหลามมันจะมีเยื่อติด เฮ็ดให้ข้าวหลามเฮาสวยงาม รอบนี้อีพ่อตัดมาให้ลำเดียว บ่ได้เฮ็ดหลาย เอามาทดลองเฮ็ดเบิ่งก่อนจ้า ถ้ามันแซ่บเดี๋ยวรอบหน้าเฮาจะเฮ็ดหลายๆ เอาไว้เพื่อที่จะแบ่งปันคนอื่น อันนี้ยายต้อยกำลังจะต้มกะทิเคี่ยวน้ำตาล แล้วก็ใส่ใบเตยหอมๆ เอาไว้ถ้าหยอดบั้งข้าวหลาม ยายต้อยสิกวนกะทิเฮ็ดหยัง
เฮ็ดข้าวหลาม
เฮ็ดข้าวหลาม น้องเฮ็ดข้าวหลามนำบ่ เอาใส่น้ำตาลแล้วบ่
ใส่แล้ว
โอ้ ถ่ายบ่ทันใส่น้ำตาล ต่อไปใส่อิหยังบ่
เตย
ใบเตย ให้มีความหอม ใส่ใบเตยนะ ใส่เกลือนำจักหน่อย
สโมเกอร์นี่นา สโมสวนพนักงานสูบยา
กวนกะทิน้ำตาล ใบเตย เอาบักถั่วใส่นำ
มันก็คลุกเข้ากับข้าวพอดีล่ะ
มาเด้อบาด
ลงแล้ว
ให้ข้าวหลามเด้อบัดนี้เฮา เห็นบ่ งานฝีมือเด้ดิ ปาณีตนะเนี่ย งานปาณีตนะเนี่ย พี่น้อง เนี่ยก็คือเอาช้อนใหญ่ใส่ ก็คือบ่เอาช้อนน้อย
โอ้ ใช่ละ
ไปยากอีหยังนั่น
ข้าวหลาม ข้าวหลามใส่บักถั่วพี่น้อง ข้าวหลามข้าวใหม่
โว้ย
เฮ็ดข้าวหลามแบบเมามันเลย มื้อนี้วันหยุด ฝึกทักษะ ฝึกทักษะอาชีพ เรียนวิชาเฮ็ดบั้งข้าวหลาม <laughs> วิชาเฮ็ดบั้งข้าวหลามเด้อมื้อนี้ หยอดน้ำด้วยสิ หยอดน้ำมาตามลงไปด้วย ข้าวหลาม
ปูบักถั่วหลายเด้อ
น้ำกะทิใบเตย
น่ะ
บั้งข้าวหลาม ทั้งบั้งน้อยบั้งใหญ่ บั้งข้าวหลามจ้า บั้งข้าวหลาม บักน้องเฮ็ดดีแท้วะ น้องบ่ใส่บักถั่วบ่ลูก
โอ้
<laughs> เอาแนวอันผูกไว้เด้อ อันไหนของเจ้าน่ะ บ่ใส่บักถั่วนั่น <laughs> เจ้าบ่กินบักถั่วซะบ่ เก่งแฮงเฮ็ดดี
โอ้ย มันบ่ได้เนี่ย
เออ คอยเอาใส่ลูก คอยเอาใส่ เดี๋ยวมันก็ชิน ครั้งแรกมันก็อย่างนี้แหละ
มีน้ำพร้อม
ไปเรียกอีหยังก็ดอกแต่เบี้ย
เฮ็ดบั้งข้าวหลาม แม่ต้อยใส่น้ำได้หลาย มันเต็ม
ใส่เลย มันบกลงบ่
ใส่น้ำกะทิมัน
มันเต็มแล้ว
น้องพอแล้ว เดี๋ยวนะ เขาลงนะ เดี๋ยวอะไรล่ะ
มันสุกมันก็สิดอน
พอแล้ว มันเหลือแล้วแต่เสียใส่บ่ล่ะ
เอาใส่ลูก เอาใส่
เอาใส่น้ำก่อน
พี่ กรอกลงไปลูก กรอกลงไป
อีหยังอื่นให้หนัง
ทำไมไม่ใส่ถั่วเหรอ
ไม่อยากใส่
เอาอีกแล้ว บ่กินถั่วอีกแล้วบัด
เอ้า ใส่ให้หนัง
พวกนี้บ่มักของ บ่ฮู้จักของแซ่บเลยเนาะ บ่ฮู้จักแนวแซ่บเลย เอาเดี๋ยวละบ่หนึ่งบั้ง คือบ่เฮ็ดให้มันยู่ขึ้น
เดี๋ยวมันก็ดูนขึ้น
แม่นบ่
ได้แล้วแหละ ได้แล้ว
บั้งข้าวหลาม
เอาสิใส่มันเต็มๆเลยบ่ น้ำมันสิล้นเลย น้ำมันก็ซึมเข้าไปในเขา
มาเด้อบัดนี้ ไห่ข้าวหลาม ไห่ข้าวหลาม ไห่ข้าวหลามพี่น้อง ไห่ข้าวหลาม ใส่น้ำกะทิ ข้าวหลามน้อย ข้าวหลามใหญ่ บั้งใหญ่ บั้งน้อย พนักงานไห่หลายๆ โอ้ อันนี้ใหญ่ เสียบจับลงไปเลย เสียบจับลงไปเลย นี่ต้อย อย่ามาเบิ่งใกล้ๆ อย่ามาเบิ่ง เห็นบ่ บั้งใหญ่ๆ นี่ ถั่วจุกๆ เลยจ้า เสียบปั๊บลงไปเลย เสียบปั๊บลงแบบง่ายดาย เคาะลงไปแบบ อุ้ย บั้งนี่แหม บั้งนำแม่นี่มีแต่ถั่วนี่ เพราะว่าลูกนี่เลือกเอาแต่ข้าว ถั่วบ่ใส่ <laughs> โอ้ย เป็นตาหน่าย ใส่ถั่วนำจักหน่อยลูก มันจั่งแซ่บ จั่งสิแซ่บ อ่ะ ใส่น้ำกะทิเด้อบัดนี้พี่น้อง น้ำกะทิ รูดลงไป เห็นบ่ อุ้ย บักถั่วลอยขึ้นมา เต็มเลยจ้า เห็นบ่ ข้าวหลามกะทิถั่วลิสง แบบมันๆ แบบมันๆ พี่น้อง แบบมันๆ มันๆ มันๆ ไปเลยจ้า
ใส่น้ำกะทิ
โอเค หลามพี่น้อง ไฟแรงนะเนี่ย
เฮ้ย มันติดไฟ มันติดไฟ
แรงแบบว่าไฟ
ไฟบ่หามอะไร
ไฟบ่หามแบบไฟเลย แบบแรง รุนแรง
ลงมาเด้อ เขาไม่อยากถือ
แบบรุนแรง
ไฟเดือดเผา แต่โคตรโหดเลยเด้อมองหัน
ว้าว โอ้โห
ปึ๊บ แล้วบัดนี้ เบิ่งกันเด้อลูก ไฟบึ้มๆ เลย เผา ว้าว บ่ได้ บ่ได้
เผาข้าวหลาม เผาข้าวหลาม คนดัง คนดัง สองทางเลยบัดนี้ สองทางเลย ข้าวหลาม อ้าว อันสองพี่น้องนี่มานั่งเฝ้าอิหยัง ใส่ข้าวหลาม โอ้โห เฝ้ากินข้าวหลามลูกเดียวเลยบ่ อ้าว บ่ไปเผาซอยบ่
มันฮ้อน
มันฮ้อน ก็ฮ้อนแล้วเนาะ มันจะสิสุกเด้ จั่งใดจั่งมานั่งเฝ้าข้าวหลาม จำได้บ่ บั้งของเจ้าของอันใด
บ่
เอาละบาดนี้ เปลือกดำแล้วเด้อ เริ่มสุกแล้ว ข้าวหลามเริ่มสุกแล้ว
เอาหน่อยๆ นี่
ข้าวหลามสุกแล้วครับ พ่อใหญ่ผมกำลังสิผ่านะ กำลังสิผ่านะครับ กำลังสิผ่า
ให้มันไหม้โลดนั่น จะเฮ็ดมันเอา
แม่ต้อยลาวเอาถุงมามัดอีหยัง ป๊าด ได้หนึ่งกะต่าเลย ไปลูกไป เผาข้าวหลามเรียบร้อยแล้วเฮา
ข้าวหลามแซ่บๆ จ้า
โอ้โห ข้าวหลามแซ่บๆ ฝีมือไผ
มือข้อย
โอ้ย ฝีมือเจ้าบ่ เอา ซิมเบิ่งกันนะ บีเลย บีเลย
บีบ่ได้
บีเคิ่งเลยแหล้ว โอ้โห เป็นตาแซ่บแท้ไอ้ที่แหม ข้าวหลามบั้งนี่แหม <laughs> อู้ บักถั่วเต็มเลย